พร้อมกันสวัสดี
นะคะ
วันนี้วันนี้
สวัสดีค่ะอ่า
วันนี้เราจะมาสอนการโหลด
ใช่แล้ว
ตัว ตัว moboginie กัน ขั้นแรก
โบโบกินี่
มันสามารถโหลดเกมได้ ทั้ง Minecraft ที่ เสียตังค์ใน Play Store ประมาณสัก สัก
หกร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จุดหนึ่งหนึ่ง
มั่วมั่ว ร้อยเก้าสิบสองบาท ส่วนแอปนี้ไม่เสียตังค์ครับ
ใช่
โหลดได้ฟรี
ทุกอย่างแต่มีแต่คะแนนที่มีหนึ่งพันบาทเท่านั้น ที่จะสามารถโหลดไม่ได้
แม็กเอานี่ไปใส่เครื่องซักผ้าได้เร็ว
อ่ะ โอเค
นี่ไปตั้งหยอดปุก
แล้วจะทิ้ง จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างคลิป สวัสดีครับ